ลงมาดูหุ้นพลังงานตัวหนึ่งที่มี ประวัติอันยาวนานคือหุ้นBANPUนะ จะเห็นว่าหุ้นเนี่ย เคยราคาสูงสุดถึงประมาณ 54 บาท เสร็จแล้วก็ ค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆ จนมาต่ำสุดในช่วงโควิดนะ ช่วงโควิดเนี่ย ที่ประมาณ 3.80 บาท นะแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่จนสูงสุดในช่วง ปี 2022 นะ ที่ราคา 14.6 บาท แล้วก็ร่วงลงมาต่อเนื่อง นะมา rebound ทีหนึ่ง จนถึงปัจจุบันก็อยู่ในช่วง sideway จะเห็นว่าหุ้นเนี่ย หลังจากโควิดเนี่ยมันกลับมาขึ้นตามกับผลกำไรที่มากขึ้น นะตามผลกำไรในกราฟเนี่ย เสร็จแล้วก็ลดลงตามผลกำไรที่ลดลง นะในช่วงปัจจุบันเนี่ยกำไรก็ น่าจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าก็ไม่หวือหวาเหมือนเดิม หุ้นตัวนี้ก็ยังไซด์เวย์ไปอีกเรื่อยๆนะฮะ